สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่โครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่แห่งนี้เกิดจากความรักความห่วงใยในปัญหาราษฎร รวมทั้งปัญหาสัตว์ทะเลตามธรรมชาติ ในน่านน้ำไทยที่มีจำนวนลดลง ส่งผลกระทบต่อราษฎรที่ประกอบอาชีพประมงได้รับความเดือดร้อน เราไปติดตามพร้อมกันค่ะว่าโครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไรค่ะ
ฟาร์มทะเลตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถตั้งอยู่อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เกิดขึ้นด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยราษฎรที่ประกอบอาชีพออกเรือทะเล หรืออาชีพประมง และเล็งเห็นถึงปัญหาสัตว์ทะเลธรรมชาติในน่านน้ำไทยลดน้อยลงมาก รวมทั้งปัจจัยอื่น ๆ จึงมีพระราชดำริที่จะแก้ปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร
เมื่อปี 2551 ซึ่งช่วงนั้นเกิดวิกฤตเรื่องของน้ำมันแพงนะครับ แล้วก็ท่านก็ทรงเป็นห่วงเกษตรกรชาวประมงที่ออกเรือไปจับสัตว์น้ำในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับ แล้วก็ไม่คุ้มทุน ท่านก็ทรงมีดำริให้จัดสร้างฟาร์มทะเลตัวอย่างแห่งนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ดูงานนะครับของผู้ที่สนใจกิจกรรมทางด้านประมง การเลี้ยงสัตว์น้ำกร่อย น้ำเค็ม สัตว์ทะเลหายาก รวมถึงกิจกรรมการทำนาเกลือ การดำเนินงานของฟาร์มทะเลตัวอย่างเนี่ยเราจะเป็นระบบ Zero Waste นะครับ จะมีการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ แล้วก็จะมีสาหร่ายทะเลหรือพืชน้ำเนี่ยช่วยในการดูดซับสารอาหาร หลังจากนั้นน้ำที่มีความเค็มประมาณ 30 ppt เนี่ยเราก็จะถูกดึงมาใช้กับบ่อเลี้ยงอาร์ทิเมีย ซึ่งอาร์ทิเมียเนี่ยก็จะกรองกินอินทรีย์สาร ก็ทำให้น้ำเนี่ยสะอาดขึ้นนะครับ จากบ่ออาร์ทิเมียเนี่ยก็จะถูกดูดไปใช้ในการทำนาเกลือนะครับ ซึ่งก็จะได้ผลิตภัณฑ์เกลือต่างๆ กระบวนการทั้งหมดในกิจกรรมของฟาร์มเนี่ยไม่มีของเสียออกสู่ภายนอกเลย
ฟาร์มทะเลตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนับเป็นฟาร์มทะเลแบบผสมผสานบนแผ่นดินชายฝั่งแห่งแรก ที่ได้จำลองนิเวศวิทยาทางทะเลแบบครบวงจรทุกช่วงความเค็ม สอดคล้องทั้งวงจรน้ำทะเล และวงจรอาหารธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันสามารถเลี้ยงสัตว์ทะเลและสัตว์น้ำเค็มเศรษฐกิจได้หลากหลายชนิด
อย่างแรกเลยก็คืออยากให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยจากมีที่นะครับเขาสามารถไปประกอบอาชีพในการเลี้ยงสัตว์น้ำทนเค็มสูงเนี่ยนะครับ ก็คือไปขุดบ่อแล้วก็ใช้น้ำเค็มเนี่ยในพื้นที่แห่งนี้นะครับทำให้เกิดประโยชน์โดยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทนเค็มสูง หรือเจ้าอาร์ทีเมียตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ได้
แปลงสาธิตการเลี้ยงหอยแมลงภู่แบบแพเชือกในทะเล ลดปัญหาความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมบริเวณแปลงเลี้ยง เป็นเหมือนปะการังลอยน้ำ เป็นที่อาศัยหลบซ่อนของปลาและสัตว์น้ำขนาดเล็ก จนถึงวัยเจริญพันธุ์ สร้างความอุดมสมบูรณ์แก่ท้องทะเลอีกด้วย โครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมิได้ทำหน้าที่เพียงแหล่งองค์ความรู้ด้านการเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์สัตว์น้ำทะเลและพืชหายากใกล้สูญพันธุ์เท่านั้น แต่ที่นี่เปรียบเสมือนที่ให้โอกาสฟื้นคืนชีวิตใหม่ให้แก่ราษฎรด้วยการให้ความรู้เป็นแหล่งฝึกอบรมและสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับราษฎรอย่างยั่งยืน
สมาชิกทุกคนที่นี่คือเข้ามาเรียนรู้อาชีพ คือฝึกตรงนี้เสร็จเรียบร้อย สามารถเอาความรู้จากตรงนี้ค่ะ ไปทำด้านนอกเป็นของตัวเราเองได้ค่ะ ขอบคุณพระองค์ท่านมาก คือภูมิใจมากค่ะ ที่พระองค์ท่านได้มีพระมหากรุณาธิคุณ คือสร้างณตรงนี้ไว้ให้เราได้มีความรู้จากที่เราทำอะไรไม่เป็น เราสามารถเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ ที่จะเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมได้จริง ๆ ค่ะ
โครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแห่งนี้ นับเป็นแหล่งศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการประมงแก่เกษตรกร ทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่ ได้นำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพประมงทางเลือกได้ โดยไม่ต้องออกเรือไปจับสัตว์น้ำในทะเลที่ห่างไกลเหมือนในอดีต ครั้งหน้าเราจะไปทำความรู้จักกับการเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นของดีขึ้นชื่อของที่นี่ สวัสดีค่ะ